ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ลูกๆเขาแหย่ไข่มดแดงนะคะ อาหารตามฤดูกาลค่ะ ดูที่ไอ้นั่นที่ซอยที่แหย่นะคะ แล้วก็มาดู ว่าได้มากน้อยแค่ไหนไหนจะเล็ดโอ้ดูตัวมัน
อือ
โอ้ ดู ว้าวเนี่ยกำลังพันเลยค่ะท่านผู้ชม้
อุ ย
ป๊าดเอาขึ้นมาสิลูก ดูโอ้ ดูท่านผู้ชมดู เอาแต่ในสวนของตัวเองนะคะนี่กี่รังนี่ลูกประมาณไหน
สี่หาหั่งเนี่ย
4-5 รังนะคะท่านผู้ชม ป๊าดได้หลายป่านนี่แม่ นี่เราก็จะไปทำ
อลินเธอบอกมดกัด
ความสะอาดเอาตัวแม่ของเขาออกนะคะเอาไว้นิดเดียวนะคะ พอเอาตัวแม่เขาออกแล้วก็ เอาไปคืน ต้นเขานะคะเนี่ยตัวแม่อย่างนี้นะคะเราจะเอาไปคืน เราจะได้มีกินตลอดไปเราไม่ฆ่านะคะเราไม่ใช้แป้งค่ะ โอเค ก็สั้นๆนะคะวันนี้เราหาอาหารตามฤดูกาลค่ะสอยไข่มดแดงแหย่ไข่มดแดงค่ะ พอประมาณนี้เลยดูท่านผู้ชมดู
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โอเคตอนนี้
มือ
ลูกเขากำลังล้างทำความสะอาดไข่มดแดงนะคะ
เอาไปล้างอันนี้เอาให้แม่นะ
เรามาคัดเอา ตอนนั้นก็ไปเอาตัวแม่เขาออกนะคะตอนนี้ก็มา
แม่เอา ขานี่มาดู
ทำความสะอาดอีกได้เยอะมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> ตอนนี้จะเอาอะไรออกอีกลูกเอาพวกไอ้สิ่งปนเปื้อนกับแม่มันอีกใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นใย ก็มาเอาตัวแม่ก็ออกอีกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีสิ่งปนเปื้อนพวกแมลงต่างๆนะคะ แมงจีนูนเห็นไหม <laughs> เห็นไหมแมงจีนูน
ใช่แม่กินนู่น
แมงจีนูนลูกมันเข้าไป ไอ้นั่นมันถือไอ้ ตัวมดแดงอ่ะลูก ขนเข้าไปกินในหลัง นั่นแหละ ก็มาเอาสิ่งปนเปื้อนเอาออกนะคะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะนำไปกินเนาะไปประกอบอาหารนะคะ ยำก็ได้นะคะพลาก็ได้แล้วก็ไปใส่ไข่ ทอดเจียวใช่ไหมลูก แล้วก็แกงใส่ผักหวานนะคะวันนี้ลูกเขาก็แกงใส่ผักหวานค่ะ อันนี้เอาใหม่นะคะท่านผู้ชมไปแหย่มาใหม่ค่ะ
แม่อันพวกนี้เทออกเลย
โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะ
ให้เอาทาง
ก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ค่ะ
เทออกเลยใช่ไหมมันมีไข่ด้วยนะ
อือฮึ
ดูได้เยอะมากเลยท่านผู้ชมเยอะมากจริงๆเลย
ไข่รีบ
แพงนะคะขีดละ50 บาทค่ะไข่มดแดงค่ะท่านผู้ชม แพง
เอ้ามีไข่มดแดงอีก
เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ